จังหวัดกาญจนบุรีประชุมคณะกรรมการร่วมภาครัฐและเอกชนเพื่อพัฒนาและแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจจังหวัดกาญจนบุรี ครั้งที่ สามทับสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เพื่อติดตามความคืบหน้าการดำเนินงานตามประเด็นด้านการพัฒนาและการแก้ไขปัญหาเพื่อการพัฒนาจังหวัดกาญจนบุรี เมื่อเวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาที ณ ห้องประชุมแควใหญ่ชั้น ห้า ศาลากลางจังหวัดกาญจนบุรี ร้อยโททศพล ชัยโกมินทร์ ผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรี เป็นประธานการประชุมคณะกรรมการร่วมภาครัฐและเอกชนเพื่อพัฒนาและแก้ไขปัญหาทางเศรษฐกิจจังหวัดกาญจนบุรี ครั้งที่ สามทับสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด พร้อมด้วยนายพนมโพแก้ว สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดกาญจนบุรีเขต ห้า นายวุฒิพงษ์ สุภวนิช รองผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรี หัวหน้าส่วนราชการหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทั้งภาครัฐและภาคเอกชนร่วมประชุมและเข้าร่วมประชุมผ่านระบบการประชุมออนไลน์ Zoom Meeting สำหรับการประชุมในครั้งนี้เป็นการประชุมเพื่อติดตามความคืบหน้าการดำเนินงานตามประเด็นด้านการพัฒนาและการแก้ไขปัญหาเพื่อการพัฒนาจังหวัดกาญจนบุรีในด้านการท่องเที่ยว ศูนย์กลางการท่องเที่ยวภาคตะวันตกและ Sport Tourism West Tourism ศูนย์กลางการท่องเที่ยวภาคตะวันตกและ Sport Tourism ศูนย์กลางการท่องเที่ยวเชิงกีฬา ด้านแรงงาน Hub Labor ศูนย์กลางกระจายแรงงานต่างด้าว ด้าน Waste Water แหล่งน้ำดิบแห่งภาคตะวันตก ด้านการแก้ไขปัญหาที่ดินของจังหวัดกาญจนบุรีเพื่อรองรับการขยายตัวของเมืองในเรื่องการแก้ไขปัญหาขยะ และแนวทางการบริหารจัดการบ่อขยะ ด้านการสร้างศูนย์สุขภาพประจำจังหวัดกาญจนบุรี Healthcare Club เพื่อรองรับโครงสร้างประชากรที่จะเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุ และประเด็นด้านเมืองสร้างสรรค์ด้านภาพยนตร์ทั้งนี้ ในที่ประชุมได้มีวาระร่วมกันพิจารณาแผนแม่บทการพัฒนาโครงข่ายทางรถไฟสนับสนุนเขตเศรษฐกิจพิเศษการท่องเที่ยว และการพัฒนาพื้นที่ของสำนักงานนโยบายและแผนการขนส่งและจราจรเส้นทางกาญจนบุรีพุน้ำร้อน โครงการรถไฟทางสายใหม่ช่วงกาญจนบุรีบ้านพุน้ำร้อน ระยะทาง สามสิบหก กิโลเมตร เพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยวในจังหวัดกาญจนบุรีต่อไป